สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังสูดอากาศสดชื่นกับธรรมชาติเหนือเขื่อนสิริกิติ์ อะไรดลใจให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ ภาพข้างหน้าคือคำตอบครับ จากต้นน้ำสู่ปลายน้ำผมพบว่านอกจากป่าเหนือเขื่อน ยังมีฝายช่วยชะลอน้ำทั้งป่าและฝายต่างทำหน้าที่เกื้อกูลกันครับ หลังจากที่กฟผ.จัดโครงการปลูกป่าต้นน้ำเขื่อนสิริกิติ์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ด้วยการปลูกต้นกล้า 2 ล้านต้น ปลูกแฝก 1 ล้านต้น และสร้างฝายชะลอน้ำ 880 ฝาย ได้เพิ่มต้นไม้ให้กับพื้นที่ป่าจำนวน 1,500 ไร่ พอเราปลูกป่าแล้ว
เมื่อเราปลูกป่าแล้วมันก็จะเพิ่มให้เกิดความชุ่มชื้นขึ้น แล้วถึงเวลาหน้าแล้งต้นไม้ก็ค่อยปลดปล่อยน้ำพวกนี้ออกมา น้ำก็จะไหลในลำธารตลอดปีและสม่ำเสมอ
คือตะกอนตรงนี้ก็อยู่บนนี้เลย
น้ำตรงนี้ก็สะอาด ชาวบ้านก็ไปใช้อุปโภคบริโภคได้ คือฝายเขาทำหน้าที่ของฝายได้ดีที่สุดแล้ว
ครับ ภาพประทับใจของผมจากการเข้าป่าวันนี้ คือการได้เห็นความร่วมมือกันของชาวบ้านชุมชนคนต้นน้ำและปลายน้ำครับ ปลูกป่าสร้างฝายดูแลป่าเหนือเขื่อนสิริกิติ์ ruenglaowjakpa ตอนหน้า ruenglaowjakpa จะพาไปชมพื้นที่ป่าที่ไหนไม่บอก แต่ถ้าพลาดน่าเสียดายครับ พบกับผมโจภานุพล ruenglaowjakpa สวัสดีครับ